ฮัลโหล test test และกลับมาอีกครั้งกับ Project Zomboid นะเกมเอาชีวิตไม่รอดในโลกของซอมบี้นั่นเองวันนี้เรากลับมากันในหัวข้อทำไม Project Zomboid ถึงยังคงเป็น Early Access อยู่นั่นเองนะฮะ เอาละเรามาหาคำตอบจากผู้พัฒนาโดยตรงกันดีกว่านะฮะ กระทู้นี้เนี่ยถูกปักหมุดอยู่เป็นกระทู้ที่สำคัญในกระดานสนทนาของ Project Zomboid เลยนะฮะ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าคุณผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ให้คำตอบไว้ว่าอย่างไร ทำไม Project Zomboid ถึงยังอยู่ในรูปแบบของ Early Access ล่ะครับ คำตอบก็คือเพื่อที่จะตอบแบบสั้นๆ เท่าที่เป็นไปได้แล้วนะ เราเนี่ยไม่ให้ ETA หรือย่อมาจาก Estimate Time for Arrival นะ เราไม่ให้เวลามาเป็นตัวกำหนดนะ เพราะว่ามันเนี่ยจะทำให้เกิดความหงุดหงิดแล้วก็น่าผิดหวังได้นะ และพวกเราเนี่ยอยากทำให้แน่ใจว่าเราได้ทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง ตัวเกมจะหลุดจาก Early Access เมื่อเราทำเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตาม list นี้เสร็จสิ้น list ของเป้าหมายเหล่านั้นเนี่ยมีดังนี้ Project Zomboid นั้นเป็นเกมเอาชีวิตรอดในโลกของซอมบี้ในรูปแบบ RPG หรือว่าเกมสมบทบาทนั่นเอง และนี่คือแผนที่เราวางไว้ เป็นเกมที่มีรูปแบบสไตล์การเล่นแบบเรโทรซึ่งมีซอมบี้มากมายกระจัดกระจายอยู่ภายใน มีเมืองใหญ่ถูกล้อมรอบไปด้วยพื้นที่ที่จำเป็นต้องสำรวจเดินทางและเข้าเก็บเกี่ยวทรัพยากร เป็นเกมสไตล์ sandbox ซึ่งมีเป้าหมายหลักเดียวเท่านั้นคือการเอาชีวิตรอด เราเสียใจที่ต้องบอกคุณจริงๆว่าท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะตาย มีการติดเชื้อ คุณจะใช้ชีวิตรอดในวันสุดท้ายยังไง คุณจะมี moment การเป็นฮีโร่หรือว่าการเสียสละของตัวเอง หรือว่าจะจบที่เคี้ยวคอหอยเพื่อเล่น เราอยากให้มีการพบปะผู้เอาชีวิตรอดคนอื่นๆ ที่คุณสามารถเข้าร่วมกองกำลังกับเขาได้ คบค้าสมาคมค้าขายกันได้ เข้าร่วมภารกิจด้วยกันได้ หรือสู้กันเพื่อแย่งชิงทรัพยากร เราอยากให้การเก็บเกี่ยวทรัพยากรต่างๆ การก่อสร้างเป็นสิ่งที่จำเป็นในโลกหายนะของเรา คุณต้องมีอาหาร ต้องมีทรัพยากรด้านยารักษา ต้องมีอาวุธ หรือแค่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่จะช่วยให้คุณข้ามผ่านค่ำคืนเหล่านี้ไปได้ นอกจากนี้เรายังอยากให้มีไอเทมที่มีพัฒนาการในด้านการ crafting ที่ทำให้คุณเนี่ยต้องใช้ทรัพยากรที่คุณเก็บมาเนี่ยสร้างอาวุธกับดักหรือแม้แต่การป้องกันถิ่นฐาน และหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่คุณจำเป็นต้อง craft เพื่อเอาชีวิตรอด แน่นอนเราอยากให้ตัวละครเรามีพัฒนาการและความก้าวหน้า ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเรียนรู้ skill ได้ มี perk หลักๆของตัวเองที่ตัวละครต้องเลือก เพื่อจะช่วยให้ตัวละครของคุณเนี่ยเผชิญกับความท้าทายในการเอาชีวิตรอด แน่นอนในโลก Zomboid ที่เราอยากจะสร้างนั้นเนี่ยมันต้องมีความหิวกระหาย การเจ็บป่วย ความเหงาและโดดเดี่ยว ความซึมเศร้า การเสพติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแม้แต่ติดยา หรือการฆ่าตัวตาย ความบ้าคลั่ง หรือแม้แต่การที่เราเชื่อใจใครไม่ได้เลย มันมีอะไรมากกว่านั้นในการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่ไม่ใช่แค่การยิงหัวซอมบี้ไปวันๆ เกมของเราเนี่ยอยากให้ผู้เล่นได้เข้าร่วมกับผองเพื่อน และเอาชีวิตรอดในโลกหายนะด้วยกันแบบ multiplayer และแน่นอนยิ่งคุณเอาชีวิตรอดนานเท่าไหร่ในโลกหายนะนั้น ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตัดไฟ หรือแม้แต่ระบบประปาในเมือง เมื่อเมืองเข้าสู่ความมืด คุณจำเป็นต้องมีแบตเตอรี่ คุณจำเป็นต้องทานอาหารกระป๋อง กองทัพมุ่งหน้าลงสู่ท้องถนนเพื่อกวาดล้างบางผู้ติดเชื้อ และการเปลี่ยนแปลงอื่นๆ ในเกมที่จะแตกต่างกันออกไป ตราบเท่าที่คุณเอาชีวิตรอดได้อยู่ แน่นอนแผนของเราไม่ใช่แค่การเล่นบน PC บน Mac หรือว่า Linux แต่ว่าคุณสามารถเล่นบนเบราว์เซอร์ได้ด้วย เราจะพัฒนาเกมเรื่อยๆ ในรูปแบบของ Minecraft เลย มันจะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ มีฟีเจอร์ใหม่เรื่อยๆ อาวุธใหม่ รูปแบบ gameplay และ location ใหม่ๆ และนี่คือรูปแบบของ Project Zomboid ช่วง demo ในอดีตที่เกิดขึ้น ถ้าใครจดจำช่วงนั้นได้ คุณคงไม่เด็กอีกต่อไป เอาล่ะเรากลับมาต่อกันกับคำตอบของผู้พัฒนา เมื่อ list เหล่านั้นเนี่ยมันเสร็จสิ้น ยกเว้นรูปแบบเบราว์เซอร์นะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ปี 2025 แล้ว จากสิ่งหนึ่งที่เราดูกันแล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าหลาย ๆ เป้าหมายที่ผู้พัฒนาเขาได้ตั้งไว้เนี่ย ผมว่าเริ่มเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นแล้วนะฮะ เริ่มเห็นภาพครบถ้วนแล้วล่ะ เหลือเพียงแต่ในเรื่องของตัว NPC อย่างกองกำลังที่เข้ากวาดล้างเมืองเนี่ย ตรงนี้เรายังไม่เคยได้เห็นกันฮะ แม้แต่ NPC เดียวนะฮะ ตอนนี้ยังเห็นเป็นเพียงแค่ mod เท่านั้นเอง เอาละคำอธิบายเต็มๆที่ผู้พัฒนาให้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องปักหมุดเจ้ากระทู้นี้ไว้นะฮะ เนื่องจากมีข้อสงสัยเพิ่มขึ้นมากมายเลยว่าทำไมยังเป็น Early Access อยู่เนี่ย เราก็เลยคิดว่าจะปักหมุดกระทู้นี้ไว้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ให้เข้ามาตรวจสอบกัน พวกเราเนี่ยรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะอ่านกระทู้เหล่านี้ แต่ว่าอย่างน้อยก็ถือว่าได้ลองปักกระทู้นี้ไว้ อย่างไรก็ตามกระทู้นี้เนี่ยจะถูกล็อกความเห็นไว้นะ เพราะว่าการโต้เถียงหรือว่า การว่าร้ายกันเนี่ยอาจเกิดขึ้นได้ในกระทู้แบบนี้ พวกเราก็เลยอยากทำให้เคลียร์ไปเลยว่าเราจะไม่ทนกับการโต้เถียงหรือว่าการว่าร้ายเหล่านั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่ปกป้องเกมนี้อยู่หรือไม่ เอาล่ะนี่คือตารางแผนงานของเรามาดูการปล่อยบิวก่อนหน้านี้กันดีกว่า หลักๆขอให้ลองดูที่บิว41 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆ ครั้งใหญ่เลย เมื่อผมได้ลองไล่ดูตั้งแต่บิว36 ขึ้นมานะฮะ ตั้งแต่บิว36 มองจากด้านล่างกันเลยดีกว่า มีการปล่อยตัว beta ออกสู่สาธารณะให้เล่นกันเมื่อธันวาคมปี 2016 และมีการปล่อยตัวเสถียรแล้วเนี่ยเมื่อมกราคม 2017 นะฮะช่วงบิว36 เนี่ยเล็กๆ น้อยๆนะฮะช่วงเวลาห่างกันแค่เดือนเดียวเท่านั้นเองนะฮะต่อมาก็เป็นบิว37 ก็กระเถิบมาประมาณ 3-4 เดือนบิว38 แน่นอนก็ยัง 3-4 เดือนอยู่ในปีเดียวกันนะฮะบิว39 พฤษภาคม 2017 ถึงพฤษภาคม 2018 บิว39 เริ่มใช้ระยะเวลา 1 ปีเป็นต้นไป ต่อกันที่บิว40 นะฮะ มิถุนายน 2018 ถึงธันวาคม 2018 ก็ใช้เวลาไม่เกินครึ่งปีเท่านั้นเอง และเขาอยากให้เราโฟกัสที่บิว41 นะฮะ ตุลาคมปี 2019 และมีการปล่อยตัวเสถียรออกมาเมื่อเดือนธันวาคมปี 2022 ระยะเวลาสิริรวมทั้งสิ้นประมาณ 3 ปีเลยด้วยกันกว่าตัว Build 41 เนี่ย จากตัว beta จะออกมาเป็นตัว Stable ที่เสถียรแล้วนะ ชาว Build 42 นั่งกันหลังเปียกแล้วตอนนี้ เอาล่ะ Build 42 ของเราเขาเริ่มปล่อยตัว beta ออกมาตอนช่วงใกล้ปีใหม่นะธันวาคม 2024 นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็พฤษภาคม 2025 นะ อันนี้เรียกว่าจิ๋วแจ๋วเท่านั้นเองเพียงแค่ 4-5 เดือนนะฮะ ยังเทียบไม่ได้กับฝุ่นของ Build 41 เลยนะ เพราะว่า Build 41 เนี่ย 3 ปีนะฮะ ตอนนี้แค่ 5 เดือนนะ ผมว่ายังอีกยาวไกล เอาละขอให้จดจำไว้ในใจว่าตารางเวลาเหล่านี้เนี่ยมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลย ยกตัวอย่างเช่น ตารางของ Build 41 เนี่ยก็มีการอัปเดตไปกว่า 70 ครั้งด้วยกัน พวกคุณเนี่ยสามารถหาอ่านอัปเดตเหล่านี้และทุกๆรายละเอียดที่เราใส่ลงไปในเกมได้ที่นี่เลย Project Zomboid Wiki ประวัติของแต่ละเวอร์ชันเรามาไล่ดูประวัติศาสตร์กันเลยดีกว่านะฮะตัว demo เมื่อปี 2011 ใครรู้จักเกมปีนี้ก็คงจะเฟี้ยวฟ้าวน่าดู และด้วยความรวดเร็วเรามาดูที่ Build 41 หลักๆ ที่เราเล่นกันเป็นปีเป็นชาติ 41.65.66.68.71.71 ปรับ .71 30.73.73 ปรับ .77.77 ปรับ .77.7 .77.9 .78 .78.1 13 โอ้พระเจ้าจอร์จข้อความเหล่านี้ถูกโพสต์ครั้งแรกโดยกัปตันบิงกี้ข้อมูลและการอัปเดตทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยก็เลยทำให้มาบรรจบด้วยคำว่า Early Access หรือว่าเกมที่อยู่ในการเล่นระหว่างการพัฒนานั่นเองย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เราปล่อยตัวเกมครั้งแรกเลยเมื่อเดซูราเนี่ยยังเป็นแหล่งที่ซื้อขาย Zomboid กันแหล่งสำคัญแหล่งแรกเลยนะเดซูราพวกเขาเนี่ยให้หมวดของเกมอย่างเราๆอยู่ภายใต้ป้ายชื่อว่าเกมร่วมระดมทุนซึ่งมันมีความหมายที่ใกล้เคียงและลงรายละเอียดมากว่า Zomboid เป็นเกมแบบไหนจนกระทั่งเมื่อ Valve หรือว่า Steam เนี่ยซื้อเกมในรูปแบบที่คล้ายๆกันเข้าสู่ Steam ป้ายชื่อที่ถูกแปะไว้ในเกมเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่กว้างพอแล้วพวกเขาเลยอยากได้ป้ายชื่อที่ไว้แปะหน้าเกมพวกนี้ใหม่ที่มันกว้างขึ้นซึ่งอาจจะถูกเรียกว่าเกม Open Beta จนสุดท้ายแล้วพวกเขาก็เลือกคำว่า Early Access หรือว่าเกมเล่นระหว่างการพัฒนานั่นเองเมื่อผมลองคิดดูแล้วเนี่ยก็คิดว่าเป็นชื่อที่เหมาะสมเลยทีเดียวแต่ปัญหาก็คือว่าเกมเล่นระหว่างการพัฒนาเนี่ยไม่ได้เหมือนกับเกมแบบ Open Beta ที่จะปล่อยตัวเต็มในอีก 2-3 เดือนและคุณสามารถเล่นมันได้เลยเกมของพวกเราเนี่ยมันน่าจะถูกเรียกว่าเกมที่ยังคงพัฒนาอยู่เรื่อยๆตลอดระยะเวลาอันยาวนานแต่ว่าพวกมันก็สามารถเล่นได้อย่าง perfect อยู่แล้วในปัจจุบันด้วยแนวความคิดเมื่อก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วเมื่อไหร่กันแน่ที่เกมนี้เนี่ยมันจะถูกปล่อยตัวเต็มสักทีแต่พวกเราไม่ใช่เกมแบบนั้นสักหน่อยคำตอบก็คือว่าเกมของพวกเราเนี่ยมันถูกปล่อยออกไปก่อนหน้านี้แล้วต่างหากแต่ยังคงถูกเรียกว่าเกมเล่นระหว่างการพัฒนาเพราะว่าเกมเราเนี่ยยังมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆการบอกว่าจะออกจากการเป็นเกมที่เล่นระหว่างการพัฒนาเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดๆได้เรายังไม่จบกับการพัฒนาเกมนี้ตัวเกมที่ถูกเรียกว่าการเล่นระหว่างการพัฒนานั้นอาจจะถูกเข้าใจผิดไปว่าจะถูกปล่อยให้เล่นเร็วๆนี้ไม่ว่าเราจะใช้ป้ายชื่อแบบไหนมันก็ไม่ใช่ความหมายที่ถูกต้องซะทีเดียวยกเว้นว่าในอนาคตวาวหรือว่าเจ้าของ Steam เนี่ยเขาจะสร้างประเภทของเกมใหม่ที่ลงรายละเอียดขึ้นอย่างเช่นเกมประเภท Active Development หรือว่าเกมที่มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆซึ่งสามารถแปะป้ายไว้บนตัวเกมและบอกว่าเป็นเกมที่ถูกปล่อยมาแล้วเพียงแต่ว่ายังมีการอัป patch ให้อยู่เรื่อยๆนั่นเองในทุกๆการเปลี่ยนผ่านของเกมเรามีตรรกะหลักเหตุผลของเราและนั่นทำให้การปล่อยแต่ละฟีเจอร์ออกมาเนี่ยถูกปล่อยตามเป้าหมายที่เราเคยบอกไปก่อนหน้าเกี่ยวกับ Project Zomboid เมื่อทุกอย่างมันเสร็จสมบูรณ์แล้วเราจะเรียกบิวหลักว่า 1.0 Build และออกจากการเป็นเกมเล่นระหว่างการพัฒนา แต่แน่นอนว่าเราก็ยังไม่จบกับมันหรอกนะ โอเค หลังจากนั่งแปลความคิดผู้พัฒนากันออกมาแล้วเนี่ย ก็ทำให้ได้รู้เลยนะว่าสำหรับพวกเขาแล้วเนี่ย จริงๆ เกมนี้มันไม่ใช่ Early Access แล้วนะฮะ ถ้าใครเป็นแฟนเกมนี้แล้วรักเกมนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ได้ว่าพวกเขาเนี่ยได้ปล่อยเกมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในมุมมองของเขานะ ซึ่งเขาพยายามมองตัวเองให้เหมือนเกมรูปแบบ Minecraft นั่นเองว่ามันเสร็จแล้ว เสร็จสมบูรณ์แล้วเล่นได้ perfect ด้วยในทุกวันนี้ เพียงแต่ว่ายังมีการอัพ patch ให้เรื่อยๆ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่อยากให้เกมนี้มันตายลง เกมนี้จะถูก Active Develop ไปเรื่อยๆ พัฒนากันอยู่เรื่อยๆ ชุมชนเราจะมีต่อไปเรื่อยๆ เขาก็มีเป้าหมายของเขาที่ถูกตั้งไว้นะฮะ เป้าหมายของเขาเนี่ยก็มีให้เห็นกันในลิงก์ที่ถูกปักไว้ในกระทู้ด้วยนั่นเองนะฮะว่าตั้งใจจะให้เป็นเกมที่มีรูปแบบการเล่นดูย้อนยุคหน่อย เป็นเกมสวมบทบาทในเมืองกว้างใหญ่เอาชีวิตรอดจากเหล่าผู้ติดเชื้อ มีอะไรให้สำรวจ มีพื้นที่ใหม่ให้สำรวจ ก็ถ้ามองมุมมอง Minecraft กันก็จะมี biome กันเพิ่มมากขึ้นในอนาคต มีพื้นที่ใหม่ให้เพิ่มมากขึ้น มีแผนที่ใหม่เมืองใหม่อย่างที่เราเห็นกันใน Build 42 ตอนนี้นั่นเองนะฮะ แต่แน่นอนว่ามันก็ยังไม่สุด เพราะว่าหลักๆเนี่ยถ้าเราติ๊กถูกได้นะฮะ หลายๆอย่างเนี่ยถูกติ๊กถูกไปเยอะแล้วนะ เรื่องการพัฒนาของตัวละคร เรื่อง skill เรื่อง perk เนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันมีความหิวโหย ความเหงา ความเศร้า ความบ้าคลั่ง ปัญหาการเชื่อใจเนี่ยเหล่านี้เนี่ยก็เริ่มมีความเป็นไปได้อย่างเต็มที่เมื่อคุณเล่นแบบ multiplayer เล่นกับเพื่อนเล่นรูปแบบไหน PVP ไหมนะฮะซึ่งสามารถติ๊กถูกได้เลย แต่อย่างหนึ่งที่อาจจะเห็นชัดเจนหน่อยนะฮะก็คือพวกเขาเนี่ยวางแผนไว้ว่าจะมี Clean Up Operation นะฮะหรือว่าถ้าแปลกันตรงๆเลยก็เหมือนปฏิบัติการล้างบางนะฮะก็จะมีเหล่ากองทัพเนี่ยออกปฏิบัติการออกมาลงบนท้องถนนเพื่อกวาดล้างเหล่าผู้ติดเชื้อ ซึ่งตรงนี้เรียกว่าน่าสนใจมากเลยนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นอีเวนต์ในรูปแบบไหนที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเห็นแต่อีเวนต์เฮลิคอปเตอร์แบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะจบลงมันก็จะไม่มีอะไรมากกว่านั้น อาจจะมีอีเวนต์เสียงปืนทั่วๆไป แต่ว่าถ้าในอนาคตมีอีเวนต์ปฏิบัติการล้างบางออกมาเนี่ยมีกองทหาร NPC ลงพื้นที่ถนนเนี่ยเหมือนใน mod ต่างๆ ที่ผู้พัฒนารายย่อยเนี่ยเขาได้ลองปล่อยมาเนี่ยฮะพวก Week One พวกอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันน่าสนใจมากฮะสำหรับตัวเกมที่จะทำออกมาด้วยตัวเองโดยไม่ผ่าน mod เนี่ยและแน่นอนตอนนี้เนี่ยมันก็เล่นใน PC ได้ใช่ไหม Mac Linux นี่เล่นได้ยังผมไม่รู้นะแต่ว่าเล่นในเบราว์เซอร์เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นแผนเก่าหรือว่าแผนใหม่ เพราะเขาพูดว่าปีนี้มันก็ปี 2025 แล้วนะ อาจจะไม่มีเกมที่จำเป็นต้องเล่นบนเบราว์เซอร์อีกต่อไปนะ หมายถึงว่าเล่นบนหน้าเว็บเนี่ยฮะมันไม่จำเป็นแล้วนั่นเอง แล้วเขาก็ตั้งใจจะปล่อย patch เกมเรื่อยๆ เหมือน Minecraft เลยที่ทุกวันนี้เนี่ยถามว่าเกมมันเรียกตัวเองว่า Early Access ไหมก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเล่นได้สมบูรณ์ Perfect Multiplayer ได้ แต่ก็มีการปรับ patch เติมนู่นเติมนี่กันให้อยู่เรื่อยๆ เติม monster ตัวใหม่ เติม biome ใหม่ๆนะ ผู้พัฒนา Project Zomboid มองตัวเองไว้เป็นสไตล์การพัฒนาแบบนี้นั่นเองนะฮะ เราจะอยู่กับชุมชน Zomboid แบบนี้ที่มีการเติมแผนที่ใหม่ เติมไอเทมใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ เติมฟีเจอร์ใหม่เข้ามาเรื่อยๆ ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าถ้านับตามจริงเนี่ย Early Access เนี่ยฮะ เราก็ได้เห็นกันบ้างแล้วนะว่าในบางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ปล่อยทิ้งไปเลย แต่ว่าตัว Project Zomboid เนี่ยฮะ beta แรกคือปี 2011 ใช่ไหมฮะ ก็ปีนี้ก็ 2025 เข้าไปแล้วก็ประมาณ 10 กว่าปีนะฮะ ลองนับกันดู เรียกว่าผู้พัฒนาเขายังมีชุมชนยังออก patch กันอยู่เรื่อยๆ ชุมชนเกมก็ยังไม่ตาย ซึ่งผมคิดว่าเขาทำได้ดีในมุมมองของเขาแล้วนะฮะ ที่มองว่าเกมตัวนี้เนี่ยควรถูกแปะป้ายว่า Active Development มากกว่า Early Access นะ ก็คือเป็นเกมที่กำลังพัฒนาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็หลุดออกจากป้ายความเป็นเกมเล่นระหว่างการพัฒนาสักที แน่นอนเราอาจจะต้องจำไว้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็จะมีวันที่เขาตั้งใจจะฉีกป้ายความเป็นเกมเล่นระหว่างการพัฒนาออก และเขาจะตั้งตัวเองเป็น Build 1.0 นะฮะ ก็จะจบสิ้นกันทีกับเกมเล่นระหว่างการพัฒนา แต่แน่นอนอย่างที่เรารู้กันฮะ Build 41 เนี่ยเขาพัฒนาไป 3 ปีด้วยกัน มีการอัปเดตมากกว่า 70 ครั้งกว่าจะปล่อยตัวสมบูรณ์มา ตอนนี้ Build 42 แค่ 5 เดือนเท่านั้นเองนะฮะ ก็ใครอยากเล่นกับเพื่อนตอนนี้เนี่ยก็อาจจะกลับไปที่ Build 41 กันก่อน แต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่สนใจไม่จำเป็นต้อง Multiplayer ก็ได้เล่น Build 42 เอาไอเทมแบบใหม่ก็ลองตัว Unstable กันได้เลย เรียกว่าจบกันไปแล้วนะฮะกับคำถามอันกว้างใหญ่ที่ถามกันว่า Project Zomboid เนี่ยฮะเกมเอาชีวิตไม่รอดในโลกของซอมบี้เนี่ยจะออกจาก Early Access เมื่อไหร่นะฮะก็ใครตีความคำตอบกันในแบบของตัวเองได้อย่างไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะเราจะได้เข้าใจมุมมองที่มากขึ้นของผู้เล่นคนอื่นๆที่มองลงมาที่ตัวเกมนี้นะฮะก็จากกันไปเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ไว้เจอกันคอนเทนต์หน้า ใครใจดีนอกจาก Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งได้ หรือว่าสามารถกด Donate ไม่ว่าจะทางตรงหรือว่า Donate เข้า YouTube หรือว่า Donate Link Tips Me ก็ขอบคุณมากเลยนะ หรือว่าจะเป็น Member กันก็ได้สนับสนุนท้องแซลมอนให้ผมกินอย่างอร่อยอร่อยหน่อยจะได้มีแรงพูด จากไปเท่านี้ครับ แล้วเจอกัน